สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาแจ้งข่าวสำคัญให้กับนักเรียน MilerDev ทุกคนเลยนะครับพอดีว่าถ้าใครเห็นนะครับ ประกาศจากผมในเพจเนี่ยก็จะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการย้ายนะครับในส่วนของเว็บไซต์ที่ผมใช้ในการทำคอร์สเรียนของผมเนี่ยมาใช้เป็นของตัวเองนะครับผมจากเดิมที่ผมใช้เป็นของ Teachable นะครับผมเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าทำเป็นของตัวเองขึ้นมาเลยนะครับผมสาเหตุนะครับหลายคนน่าจะสงสัยว่าทำไมนะครับใช้ของเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วทำไมต้องเปลี่ยนใหม่นะครับตรงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมันเกิดมาจากปัญหาหลายๆอย่างที่ผมเจอนะครับผมมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจนะครับทำการสร้างออนไลน์ learning platform ของตัวเองขึ้นมานะครับผมซึ่งจริงๆเรื่องเนี้ยผมคิดมานานมากแล้วนะครับคิดมาเป็นปีเลยเพราะว่าตรงนี้ผมรู้สึกว่าการที่เรามีของตัวเองเนี่ยนะครับมันก็รู้สึกว่าอุ่นใจกว่านะครับผมบางทีเราต้องการที่จะปรับปรุงเพิ่มเติมแก้ไขส่วนไหนเนี่ยเราก็สามารถทำได้เพราะว่ามันเป็นเว็บไซต์ของเราเองนะครับเราเขียนขึ้นมาเองเราสามารถควบคุมได้ทุกอย่างนะครับแต่ถ้าเราไปใช้ของคนอื่นเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะดีกว่านะครับเพราะว่าของผมเนี่ยผมทำคนเดียวมันก็อาจจะไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรแบบหวือหวาเหมือนกับของต่างประเทศที่เขามีนักพัฒนาเป็นพันๆเป็นร้อยๆคนทำอะไรเงี้ยนะครับแต่ถามว่าความรู้สึกของผมเนี่ยผมรู้สึก happy นะเพราะว่ามันเป็นของเรานะครับแล้วเราก็สามารถที่จะจัดการควบคุมอะไรทุกอย่างได้เองนั่นเองนะครับผมก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมาแจ้งให้ทุกคนทราบนั่นเองว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการย้ายจากTeachable นะครับมาใช้เป็น milerdevpro.com แล้วนั่นเองนะครับก็ทุกคนเนี่ยใครที่สนใจอยากจะเรียนกับผมนะครับเป็นคอร์สออนไลน์ก็สามารถที่จะเรียนในแพลตฟอร์มนี้ได้นะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวมารีวิวนะครับเว็บไซต์ของผมคร่าวๆกันนะครับก็มาดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่ฮะทุกคนก็สามารถเข้ามาที่ milerdevpro.com ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับแน่นอนต้องมีคนสงสัยแน่ว่าผมใช้อะไรในการพัฒนานะครับคือก็ทั่วไปเลยครับ Front End ก็เป็น HTML CSS JavaScript ปกตินะครับ Back End ก็เป็น PHP นะครับผมฐานข้อมูลก็เป็น MySQL นะครับผมเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยสอนไว้แล้วในช่องทุกอย่างเลยนะครับทุกคนสามารถที่จะเริ่มต้นเริ่มเรียนได้จากช่องผมได้เลยนะครับผมโอเคนี่ก็คือจะเป็นหน้าตาเว็บไซต์นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเลื่อนลงมาให้ดูนะครับ โอเคนี่นะครับ มีรีวิวมีลูกค้านะครับที่เคยมา ลงทะเบียนนะครับหลักสูตรของผมนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยถ้าทุกคนนะครับสนใจทุกคนอยากจะสั่งซื้อคอร์สเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะมาดูเนื้อหาได้นะครับอย่างเช่น Modern HTML and CSS นะครับ ทุกคนก็สามารถคลิกมาตรงนี้ได้เพื่อที่จะดูเนื้อหาคอร์สเรียนนะครับเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นตอนแบบนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นตอนนะครับยาวๆเลยนะครับแต่ละตอนก็แบบหลักชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมจะไป เพิ่มระยะเวลาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีตัวที่ผมใส่ระยะเวลาอยู่นะครับ อย่างเช่น Bootstrap อย่างเงี้ยเห็นไหมผมก็จะใส่ระยะเวลาให้นะครับเรียนรู้พื้นฐานก็3ชั่วโมงเกือบ4ชั่วโมงนะครับแล้วก็ลงมือสร้างโปรเจกต์นะครับแต่ละตัวตามนี้นะครับผม โอเค ทีนี้วิธีการสั่งซื้อเนี่ยทุกคนก็สามารถกดปุ่มสั่งซื้อปุ๊บ นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าสั่งซื้อประมาณนี้นะครับ ทุกคนสามารถที่จะดูวิดีโอแนะนำคอร์สเรียนได้เผื่อใครแบบอยากจะดูว่าคอร์สเนี่ยผมสอนอะไรบ้างนะครับ ก็กดคลิกมาปุ๊บ นี่ฮะ มันก็จะลิงก์มาที่ตัววิดีโอที่ผมเนี่ยลงไว้ในช่องก็จะเป็นแบบวิดีโอแนะนำคอร์สว่าคอร์สนี้ผมจะพาทำอะไรบ้างมีโปรเจกต์กี่ตัวอะไรแบบนี้นะครับผม โอเค แล้วก็นี่ฮะราคานะครับ description นะครับ ตอนนี้เนี่ยระบบในส่วนของการ ซื้อผ่านบัตรเครดิตเดบิตเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะครับ ผมก็กำลังทำเรื่องอยู่นะครับ ยังไม่ผ่านก็ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาปรับปรุงแก้ไขนะครับผม ซึ่งทุกคนสามารถที่จะชำระเงินผ่านทางธนาคารหรือว่าผ่านทาง Binance ก็ได้นะครับผมเป็นคริปโตนะครับผม โอเค ก็ธนาคารมีตามนี้เลยกสิกร ไทยพาณิชย์ พร้อมเพย์ Binance นะครับ ตามนี้เลย ก็ทุกคนสามารถที่จะแจ้งชำระเงินได้ที่แฟนเพจนะครับ ก็สามารถกดคลิกแจ้งชำระเงินก็จะลิงก์ไปที่เพจของผมนะครับผม ทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของขั้นตอนถ้าใครไม่รู้นะว่าจะลงทะเบียนยังไง ผมก็มีขั้นตอนเขียนไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนการสั่งซื้อคอร์สเรียนก็ตามนี้เลย สมัครสมาชิกที่เว็บไซต์ MilerDev Pro ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เลือกคอร์สเรียนที่ทุกคนเนี่ยต้องการลงทะเบียนเรียน จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวนคอร์สเรียนที่ทุกคนต้องการเลยนะครับ อย่างเช่น ทุกคนต้องการลงทะเบียนคอร์ส HTML ก็โอนตามราคานั้นเลยนะครับ 3,500 แล้วก็แจ้งที่เพจได้เลยนะครับ หลังจากที่แจ้งชำระเงินนะครับ แล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินแล้วเนี่ย ก็ให้ทุกคนเนี่ยรอผมทำการอนุมัติคอร์สเรียนให้นะครับผม โอเค ตรงนี้ผมก็มีเป็นลิงก์ Affiliate ให้ทุกคนนะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะจดโดเมนเช่า hosting อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ Host Never Die หรือว่า Ruk-Com ก็ได้นะครับ ดีทั้งคู่เลยนะครับผม โอเคนะครับผม จากนั้นนะฮะก็จะมีเมนูตามนี้ครับ เกี่ยวกับตัวผมนะครับ ก็สามารถมาอ่านนะครับผมข้อมูลต่างๆได้นะครับ ประสบการณ์การทำงานแล้วก็ผลงานต่างๆของผมตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะฮะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของระบบการเรียนรู้กันสักนิดนึง เดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าไปในระบบก่อนนะครับ โอเค หลังจากทุกคนล็อกอินเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ทุกคนเนี่ยสมัครสมาชิกเสร็จปุ๊บ และล็อกอินเข้ามา ทุกคนจะยังไม่มีคอร์สนะ มันจะขึ้นเป็นalert แจ้งเตือนว่าคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนคอร์สใดๆนะครับ มันจะขึ้นเป็นแจ้งเตือนเหลืองๆตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมก็ทำการเพิ่มคอร์สให้ตัวผมเอง ก็จะมีคอร์สทุกคอร์สตามนี้นะครับ ก็จะเรียงตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนเรียนก็เนี่ยผมจะอนุมัติคอร์สให้แล้วก็คอร์สเนี่ยจะขึ้นตรงนี้นั่นเองนะครับผม โอเค ซึ่งตรงนี้ก็ง่ายๆครับ ทุกคนก็สามารถที่จะกดปุ่มเริ่มเรียนตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บ พอกดปุ่มเริ่มเรียนนะครับ ก็จะมีนี่ฮะเป็นวิดีโอนะครับที่ผมเนี่ย เรียงไว้ให้ทุกคนนะครับ ตามเนื้อหาตามนี้เลยก็เรียงลงมาตามนี้นะครับผม นี่ฮะ ซึ่งในส่วนของตัววิดีโอเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นจากเว็บไซต์เก่าเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน นี่นะครับจากเว็บไซต์เก่านะครับซึ่งจากเว็บไซต์เก่าเนี่ยผมจะทำเป็นวิดีโอย่อยๆแบบนี้นะครับซอยแยกเป็นย่อยๆแต่ละวิดีโออย่างนี้นะครับแต่ว่าในเว็บไซต์ใหม่ของผมเนี่ยผมจะรวมเป็นตอนเดียวเป็นตอนยาวๆนะครับก็อย่างเช่นเนี่ยตอนแรกก็คือจะเป็นพื้นฐาน HTML นะครับก็จะเรียนยาวไปเลย1ชั่วโมงนะครับ นี่นะฮะซึ่งตัวนี้ผมจะมีในส่วนของ chapter ให้ทุกคนเนี่ยสามารถกดได้ก็คือเนี่ยฮะไอคอน3ขีดตรงเนี้ยกดปุ๊บมันก็จะมี chapter ให้ทุกคนเลือกนะครับคือลักษณะก็จะเหมือนกับเว็บเก่าแต่ว่าไอตัวเว็บเก่าเนี่ยมันจะแยกเป็นคลิปแบบนี้นะครับแต่ว่าในเว็บไซต์ใหม่เนี่ยจะรวมเป็นตอนยาวแบบนี้ไปเลยนะครับก็จะมีเนี่ยในส่วนของ chapter ให้ทุกคนกดข้ามไปได้อะไรเงี้ยนะครับเผื่อใครจะมาทบทวนเนื้อหานะครับก็ นี่ฮะดูตาม chapter นี้ได้เลยก็จะมีแปะไว้ให้ทุกวิดีโอนะครับผมแล้วก็สำหรับวิดีโอที่มันมีแบบโปรเจกต์นะครับเป็นไฟล์อะไรเงี้ยผมก็จะทิ้งลิงก์นะครับ GitHub ไว้ทุกคนด้วยเห็นไหมทุกคนก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูในส่วนของโค้ดได้นะครับเผื่อต้องการแบบดาวน์โหลดโค้ดอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ตรงนี้ได้เลยก็ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการเรียนรู้ในระบบนะครับ ในส่วนของ MilerDev Pro แพลตฟอร์มของผมนั่นเองนะครับผมจริงๆถามว่าระบบตรงเนี้ยนะครับมันโอเคหรือยังก็ตามความรู้สึกของผมผมก็รู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะครับอาจจะเหลือแบบบางส่วนที่ผมเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปต่อเติมอะไรอีกทีหนึ่งนะครับอย่างเช่นพวกการชำระผ่านบัตรเครดิตอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆที่ผมยังคิดไม่ออกตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพัฒนาไปเรื่อยแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ก็คิดว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะแฮปปี้กันดีเพราะว่าก็มีนักเรียนตอนนี้ย้ายมาจะ100คนแล้วนะครับในเว็บเก่าเนี่ยมีอยู่ประมาณ600กว่าคนนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีคนที่มาสมัครไว้แต่ไม่ได้ลงคอร์สก็น่าจะมีเหมือนกันแต่ว่าในเว็บใหม่นี้ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นคนที่ลงเรียนคอร์สกับผมนะครับก็จะมาสมัครที่เว็บไซต์นี้นะครับซึ่งในวิดีโอนี้จริงๆผมคิดว่าผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของการวางแผนนะฮะการทำเว็บไซต์ของตัวเองก็คือเป็น online learning platform ของผมเองเนี่ยว่าผมเริ่มยังไงอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนมากๆนะครับว่าในการที่เราจะทำโปรเจกต์อะไรของตัวเองขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นโปรเจกต์ที่มันไม่ได้มีคนสอนอยู่เนี่ยเราจะทำยังไงเราจะคิดยังไงเราจะพัฒนามันขึ้นมายังไงนะครับคิดว่าน่าจะทำเป็นวิดีโอแยกนะครับให้มาดูว่าขั้นตอนต่างๆผมทำยังไงซึ่งมันก็เป็นวิธีการของผมเองนะมันก็อาจจะไม่ได้แบบตรงตามทฤษฎีเป๊ะๆหรือว่าอะไรแต่สุดท้ายผมก็ทำมาให้มันสามารถใช้งานได้ไอ้ตรงนี้ผมก็พอใจแล้วนะครับดังนั้นวิดีโอเนี้ยผมก็เลยอยากจะมาให้แนวคิดกับทุกคนกันสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะนำแนวคิดตรงเนี้ยลองไปพัฒนาเว็บไซต์ของตัวเองดูนะครับมันจะเป็นอะไรก็ได้ที่ทุกคนเนี่ยอยากทำนะครับอย่างเช่นตรงเนี้ยที่ผมทำขึ้นมาเพราะว่าผมเจอปัญหาแล้วมันเป็นปัญหาของผมเองซึ่งเป็นปัญหาที่คุยกับใครไม่ได้นะครับไปคุยกับใครเขาก็คงไม่ได้แบบสนใจอะไรก็คือคุยกับตัวเองนะครับไปเจอปัญหา จากเว็บต่างประเทศว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเนี่ยมันอาจจะไม่โอเคแล้วนะครับในอนาคตมันไม่ค่อยเข้าท่าแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราจะปล่อยโดยที่เราไม่แก้ไขไม่จัดการกับปัญหาตรงเนี้ยผมว่าผมแย่แน่นะครับผมก็เลยตัดสินใจเลยนะครับว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับมันไม่มีเวลาไหนที่มันจะเหมาะไปมากกว่าตอนนี้แล้วนะครับก็เลยทำซะเลยนะครับก็ใช้เวลาพัฒนาเว็บไซต์ตัวเนี้ยอยู่ประมาณน่าจะเดือนหน่อยๆนะครับผมก็มัวแบบทำงานทำนู่นทำนี่ด้วยนะครับแต่สุดท้ายมันก็เสร็จนะครับผมก็ถือว่าเป็นความรู้สึก happy ของผมมากๆนะครับเพราะว่าเราได้ทำมันขึ้นมานะครับด้วยมือของตัวเองนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครเลยนะฮะตรงนี้แหละมันคือข้อดีของโปรแกรมเมอร์นะครับผมจะบอกทุกคนว่าพอทุกคนมีทักษะการเขียนโปรแกรมเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเอาไปหาเงินได้เนี่ยเอาไปแก้ปัญหาให้ตัวเองหรือว่าเอาไปหาเงินก็คือไปแก้ปัญหาให้คนอื่นแล้วเราก็ได้เงินมาอะไรแบบเนี้ยนะครับนี่คือข้อดีของการเป็นโปรแกรมเมอร์ของการเป็น developer ก็คือเป็นคนเขียนโค้ดได้อะนะครับผมดังนั้นวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือผมอยากจะมาแจ้งข่าวว่าผมได้ย้ายมาใช้เป็นแพลตฟอร์มของผมเองแล้วนะครับแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากจะเริ่มทำอะไรนะครับจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องรอให้เรารู้ทุกอย่างเนี่ยอย่างเช่นการสร้างเว็บไซต์ของผมเนี่ยแพลตฟอร์มของผมเนี่ยมันก็มีบางอย่างที่ผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันนะครับเพราะมันไม่มีตัวอย่างไม่มีอะไรเลยซึ่งตรงนี้ผมก็ใช้วิธีการของผมเองจริงๆมันก็คือประสบการณ์ของตัวผมเองด้วยเพราะว่าผมก็เคยทำระบบอะไรมาหลายตัวนะครับมันก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครเป็นมือใหม่เลยอย่างเงี้ยมันก็จะยากอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาครับเราก็แค่ต้องฝึกฝนนะครับฝึกหลายๆโปรเจกต์ให้เราเนี่ยรู้ว่าวิธีการมันทำขึ้นมายังไงอะไรเงี้ยนะครับแน่นอนว่าไอ้โปรเจกต์แต่ละอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับความต้องการของเราเป๊ะๆแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะได้เห็นเทคนิควิธีการต่างๆที่เราเนี่ยจะสามารถหยิบมาใช้ในการพัฒนานะครับเป็นโปรเจกต์ของตัวเองหรือว่าเอามาประยุกต์ใช้ได้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับคำแนะนำของผมที่อยากจะบอกทุกคนก็คือลงมือทำนะครับฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เรียนรู้ตลอดเวลานะครับผมเหนื่อยก็แค่พักไม่ใช่ล้มเลิกนะครับผมคนที่เก่งขึ้นได้เนี่ยคือเขาเป็นอย่างนั้นเลยนะครับไม่ใช่ว่าไปเจอปัญหาปุ๊บก็ยอมแพ้เลยนะครับอย่างนั้นนะคือเราไม่มีทางที่จะเก่งขึ้นได้เลยไม่มีทางที่เราเนี่ยจะพัฒนาตัวเองไปได้เลยนะครับดังนั้นคือมันไม่มีอะไรต้องกลัวนะครับเจอปัญหาก็แค่หาวิธีแก้แค่นั้นเองนะครับผมชีวิตเนี่ยไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะเหนื่อยครับไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะเจอปัญหาคือมันเจออยู่แล้วแน่นอนนะครับเราหนีมันไม่พ้นหรอกนะครับดังนั้นอยากจะให้ทุกคนจำไว้เลยนะครับผมโอเคครับก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นกำลังใจดีๆให้กับทุกคนนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจแล้วก็ฝึกฝนตัวเองนะครับให้เก่งขึ้นฝึกฝนตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะฮะแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ